สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านมาในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรถบ้านนะครับ เป็น Toyota Revo แล้วก็ข้างหลังเป็น carryboy motorhome ครับ มาติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีแฟนคลับของ Singha Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถอ่า กระบะ ที่ตกแต่งเป็นรถมอเตอร์โฮมนะครับ เป็นรถ Toyota Revo รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ชมจากคลิปอื่นไปแล้ว วันนี้ก็มา ช่วยทาง Singha Channel อธิบายรถกันอีกทีหนึ่งเผื่อช่องทางการติดตามลูกค้าของแฟนคลับของทางช่องช่อง Singha Channel อยากรู้นะครับ ว่ารถบ้านของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยตัวรถตัวนี้นะครับเป็นรถ ที่ผลิตจากรถ Toyota Hilux Revo รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ยิ่งเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปของรถบ้านของ carryboy เลยทีเดียวนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด สนนราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนบาท อ่าสองล้านสามแสนบาทเนี่ยคือรวมอุปกรณ์ตามนี้หมดแล้วทุกอย่างนะครับ ไม่รวมแค่ประกันชั้นหนึ่งกับค่าจดทะเบียน ซึ่งรถคันนี้เราจะจดทะเบียนเป็นรถอ่ายนต์นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็ในเล่มจะลงวงเล็บให้ว่าเป็นรถเฉพาะกิจพิเศษมอเตอร์โฮมนะครับ ซึ่งอัตราการเสียภาษีเนี่ยจะเสียตามซีซีเหมือนรถทะเบียนป้ายขาวดำทั่วๆไปนะครับ โดยดูรูปลักษณ์นะครับ รถที่เราแต่งนะครับ ตกแต่งมามีคิ้วล้อเปลี่ยนล้อแม็กยางนะครับของตัวรถใหม่หมดนะครับ
โอ้มีซุ้มล้อสวยนะครับ
ใช่ นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านข้าง กระจกด้านข้างเองเนี่ยนะครับ เราสามารถยืดได้อ่า
โอ้แบบซาฟารีเลยเพราะมีตัวรถยาวใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ แล้วก็สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าภายในตัวรถ
โอ้
อ่านะครับ โดยสามารถปรับได้ เนื่องจากว่าที่เราต้องขยายกระจกตัวนี้ก็อย่างที่เคยบอกไว้ เพราะว่าตู้เรากว้าง เพราะฉะนั้นเลยเราต้องหากระจกที่มันสามารถรองรับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถมองอ่าอำนวยความสะดวกในการขับขี่เวลา เราต้องการจะแซงหรือการจะเปลี่ยนเลนอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูรอบรถกันรถคันนี้ ด้านบนนะครับ เรามี Sky View Rooftop ที่สามารถขึ้นไปนอนดูดาวได้นะครับ สามารถโผล่ขึ้นไปยืนได้เลยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
อ่า
โอ้แจ๋วมากเลย
ครับผม
อากาศดีๆก็เปิดให้ลมผ่านเข้าสบายๆเลยใช่ไหม
ใช่อ่าเดี๋ยวเราพาวนดูทางนี้กันนะครับ คันนี้รวมชุดครัวอยู่ในคันนี้แล้วอ่าชุดครัวตัวนี้
อ๋อเป็น accessory ไม่ใช่ option ใช่ไหมครับ
คันนี้ราคาที่ผมบอกเมื่อกี้สองล้านสามเนี่ยมีชุดครัวให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็
โอ้โห แจ๋วเลย
มีการทำช่วงล่าง อ่าของ เอ ซี Power ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่โช้ค sub tank หน้าหลังของ Profender ปรับได้แปดระดับมีกันโคลงหน้าหลังเสริมแหนบให้เพราะฉะนั้นคันนี้ใช้งานได้เลยครับ ลูกค้าที่ต้องการทำครัวใช่ไหมฮะลูกค้าต้องการทำครัวทำกับข้าวทำบาร์บีคิวปิ้งย่างออกรถไปแล้วนะครับมีอุปกรณ์ครัวเป็นชุดเสริมให้เรียบร้อยราคาสองล้านสามรวมแล้วเช่นกันครับ อ่า รวมถึงนะครับรวมรวมถึงตัว awning ตัวนี้ awning ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับสามารถปิดเปิดด้วยระบบไฟฟ้าหรือกรณีที่ระบบไฟฟ้าเสียหรือมีลมแรงถ้าเราต้องการจะ ใช้เวลาเร็วๆในการที่จะเอาลงเพราะว่ากรณีมีลมแรงก็คือสามารถใช้แมนนวลเป็นมือหมุนได้ครับ
โอเค อันนี้ก็จะมีระบบน้ำดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้รถคันนี้จะมีถังน้ำดีให้หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับน้ำเสียแปดสิบลิตรนะครับแล้วก็การใช้น้ำตรงนี้ก็คือระบบน้ำใช้ตรงเช่นตรงนี้เราใช้ชุดครัว
ครับ
นะครับหรือ จะอาอาบน้ำตรงนี้กรณีที่ลูกค้าไปเที่ยวทะเลมีทรายติดตัวมาก็สามารถที่อาบน้ำตรงนี้ได้อ่านะครับ
ตัวนี้เลย โอ้โหค่อนข้างสะดวกมากเลยทีเดียว
ใช่ช่องที่สองก็จะเป็นช่องเติมน้ำอ่าเติมน้ำตรงเข้าถังเติมน้ำเข้าถังก็
น้ำเข้า
รถคันนี้มีน้ำดีหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรตามที่ผมบอกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำใช้ตรงกรณีที่เราจอดใกล้ก๊อกน้ำสามารถอ่าเดนน้ำตรงเข้าไปที่เปิดเข้าไปที่ห้องน้ำโดยผ่านปั๊มน้ำจะเป็นตัวดูดเข้าไป
อ๋อ หมายความว่าเราสามารถ direct ได้เลย
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องมาลงเข้าห้องเก็บของแล้วมาดูด
ก็คือ อ่าตัวนี้จะไม่ต้องเข้าถังอ่าไม่ต้องเข้าถังมันจะขึ้นไปไปที่ห้องน้ำแล้วก็ซิงค์ล้างจานนั้นได้เลยครับ
อ่า
ครับผม ส่วนตัวหน้าต่างเองนะครับหน้าต่างของรถบ้านทุกบานวันนี้ก็จะมีระแบบที่เป็น อ่าม่านนะครับ
อ๋อ อย่างนี้ต้องการการเป็นส่วนตั่ว
ใช
private
อ่าแล้วก็เป็นมุ้งลวดเดี๋ยวพี่ช่วยดึงให้ผมหน่อยข้างบนอ่าไหนๆช่วยกันทำมาหากินขอบคุณครับ
โอ้โห
ก็จะเป็นแบบมุ้งลวดให้ใช่ครับอ่า
กันแมลงได้ โอเคครับ เยี่ยมเลย
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูรอบตัวรถกันก่อน
โอเคครับ บานประตูก็เช่นกันนะครับบานประตูก็จะมีแบบม่านนะครับแล้วก็มีมุ้งลวดให้เหมือนกันี
อ๋อม
นะครับ
โอ้ ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าประเทศไทยเมืองร้อนนะ
อ่าใช่
ช่วงกลางวันอยู่ข้างในก็เปิดให้ลมระบายได้
ครับ อ่า ตัวบันไดเองเนี่ยก็เป็นระบบไฟฟ้า
โอ้โห
อ่า
เยี่ยมเลยครับดูแข็งแรงนะครับ
ครับ อันนี้เราดูรอบนอกกันก่อนขอบคุณครับ โอเคครับเราดูรอบนอกกันก่อนอ่ามาดูด้านหลังกันนะครับส่วนในส่วนของด้านหลังก็จะมีชุดนี้ก็คือเป็นสาย power plug นะครับก็คือสามารถเสียบปลั๊กชาร์จแบต เข้าไปที่เข้าไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ลิเธียมซึ่งเราให้แบตเตอรี่ขนาด แปดร้อย แอมป์หนึ่งลูกครับ
โอ้โห
อืม
อย่างนี้ก็สบายเลยครับ เพราะเดี๋ยวนี้แคมปิ้งหลาย ๆ ที่นี่เขาจะมีบริการไฟ
ใช่ครับถูกต้อง
เราสามารถจะเสียบได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับโดย
อ๋อเป็น generator
ใช่สมมุติว่าเราไปในสถานที่นั้นมันไม่มีที่สำหรับให้เราเสียบปลั๊กไฟก็สามารถเติมน้ำมัน generator ตัวนี้แล้วก็ปั่นไฟเข้าไปใช้งานในแบตลิเธียมนั้นได้ไปเติมไว้ที่แบตลิเธียมเหมือนกัน
อืม
อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับเป็นกล่องเก็บของท้ายรถเช่นเราจะมีเก้าอี้สนามโต๊ะสนามหรืออุปกรณ์สายยางนะครับอ่าสายยางสายน้ำแกลลอนต่างๆอุปกรณ์ภาคสนามโต๊ะเก้าอี้สนามสามารถใส่ในช่องนี้ได้นะครับ
อ๋อ กองสนาม ไม่ต้องเอาไปใส่ในรถได้เลยตรงนี้ได้เลยสะดวกใช้ง่าย
ไม่ต้องใช่ครับสามารถใส่ในช่องนี้ได้เลยถูกต้องครับ
สะดวกมากเลยทีเดียว
ครับ อ่าบันไดท้ายตัวนี้บันไดตัวนี้สามารถติดตั้งจักรยานนะครับติดตั้งจักรยานได้สองคัน
ครับ
แล้วก็ไว้สำหรับปีนขึ้นไป service ตัวแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวระบบไฟเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งครับถ้ายังไง
บนอ๋อ ครับ อันนี้เรามีกล้องถอยหลังให้ด้วย
อ่ามีกล้องถอยหลัง
มีไฟให้ด้วย
มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้
อ๋อ ยอดเยี่ยมจริงครับ เรียกว่าพร้อม
พร้อมสำหรับการใช้งานเลยทีเดียวครับ
มีไฟถอยหลังให้ด้วย
ใช่ครับมีไฟถอยหลังให้ด้วย
โอ้โห แจ๋วเลย
อ่า อันนี้คือด้านหลังนะครับถัดมาวนมาทางด้านขวาของตัวรถนะครับ
ครับ
ก็ฝั่งนี้เราจะเห็นอันเนี้ยหัวใจหลักของรถบ้านเลยนะครับต้องมีห้องน้ำ
อืม
อ่า ห้องน้ำเราก็จะเป็นแบบคลาสเซ็ตนะครับถังขนาดบรรจุประมาณยี่สิบลิตรวิธีการใช้งานเราก็เติมอย่างที่เคยแนะนำในคลิปต่างๆว่าให้หาจุลินทรีย์ที่มันสามารถย่อยดับกลิ่นได้เติมลงไปแล้วก็ใช้งานวิธีการใช้งานสมมุติว่าเต็มแล้วอ่า
อ่า
เราดึงตัวนี้ออกมานะครับ
ครับ
เปิดปุ๊บกระเป๋าลากลากไปทิ้งใช่
อ๋อโหอย่างแครี่อย่างกับกระเป๋าเลย
อ่าเป็น
สะดวกมากเลย
แบบกระเป๋าเดินทางนะครับลากได้แล้วก็
อ่า
เปิดฝาทิ้งได้เลยครับ แค่นี้เองเรามองไม่เห็นด้วยกลิ่นก็ไม่มีนะครับ
อ๋อสะดวก อย่างนี้เรามีสามารถซื้อเพิ่มได้เป็น option ได้ใช่ไหมครับ
อ่าพวกจุลินทรีย์ใช่ไหมครับจริงๆจุลินทรีย์จะมีขายตามโฮมโปรหรือตามร้านพวกวัสดุก่อสร้างทั่วไปอยู่แล้วประมาณนั้นครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับก็ มาถึงรายการอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับของรถบ้านคันนี้นะครับอันนี้คือแผงควบคุมการจ่ายไฟต่างๆ หัวใจหลักของรถบ้านคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือตัว แบตเตอรี่ลิเธียมแปดร้อยแอมป์ขนาดสิบสองโวลต์นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งจ่าย กระแสไฟทั้งหมดไปยังรถบ้านของคันนี้นะครับเนื่องจากระบบรถบ้านคันนี้เราใช้ระบบไฟ โดยหลักเป็น สิบสอง โวลต์ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้เย็นหรือหลอดไฟแสงสว่างอะไรต่างๆ เราใช้ สิบสอง โวลต์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ประหยัดไฟนะครับ ซึ่งการชาร์จพลังงานอย่างที่เราเจอครั้งแรกเมื่อกี้ก็คือสายชาร์จ ชาร์จตัวนั้นก็คือเป็นปลั๊กไฟบ้านแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ธรรมดา
อืม
ก็ชาร์จเข้ามาเก็บไว้ที่แบตลิเธียมนะครับ
อ๋อแล้วแล้วมีอินเวอร์เตอร์
อ่าก้อนนี้ ใช่ แบตแบตลิเธียมไม่ครับ ก็คือไฟชาร์จตัวนั้นจะชาร์จเข้ามาเก็บไว้ที่แบตลิเธียมตัวนี้
อ่า
สอง นะครับ เวลารถเคลื่อนที่ เวลารถขับ ก็จะมีการชาร์จจากไดชาร์จ ซึ่งเรามีการเพิ่มขนาดไดชาร์จให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ เพราะฉะนั้นเวลารถขับเคลื่อนก็จะมีการเติมปริมาณไฟชาร์จแบตเข้าไปที่แบตลิเธียมก้อนนี้เช่นกัน
อ๋อ สองทางแล้ว
สองทางแล้ว
โอเคแล้ว
อ่า อันต่อไปก็คือเวลารถไปถึงจุดจอดมีแสงแดดนะครับ มีแดดปั๊บ
อ๋อ
ทางเรามีแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ให้หนึ่งแผงนะครับ
อ๋อนี่ไง solar charger
อ่า อันนี้คือโซลาร์
ใช่
ใช่ก็คือตอนนี้ยังไม่ทำงาน
ใช่
เพราะเราจอดในงานที่ที่มันอ่าไม่มีแสงแดดนะครับ
ใช่ครับใช่ ครับ
ก็แผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ให้หนึ่งแผงติดตั้งบนหลังคา เพราะฉะนั้นเรียกง่ายๆว่า สาม ช่องทางการจ่ายไฟและ อันสุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกก็คือเมื่อกี้เครื่องปั่นไฟที่ชี้ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกที่เราไปดูท้ายรถกันนะครับ เพราะฉะนั้นครบครันพร้อมสำหรับการใช้งานกับรถบ้านคันนี้ในเรื่องของระบบไฟครับ
คันนี้เป็น Toyota โฟร์ wheel drive ใช่ไหมครับ
ใช่ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เกียร์ออโต้
โอ้โห
โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ข้างในก็คือวีโก้แหละ
อ่าใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็มีเกียร์ด้วยกัน
ใช่ Revo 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 ใช่
รีโวใช่ไหมครับ
Revo
ข้างในก็จะมีเป็นเกียร์ทั้ง manual และเกียร์ออโต้เลยใช่ไหมครับ
คือตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้จากของโรงงานของทาง โตโยต้านะครับ อ่า แต่สามารถขับแบบโหมดสปอร์ตได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นสองล้อสี่ล้อได้นะครับอ่า
อ๋อในกรณีที่ไม่ได้บุกอะไรก็จะทำให้ประหยัดขึ้นวิ่งสองล้อได้
ใช่ ใช่ครับก็จะเป็นสองล้อแบบพาร์ทไทม์ อ่า เขาเรียกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์
อ่า
สามารถปรับเปลี่ยนเป็นสองล้อได้สี่ล้อได้ โดยที่ไม่ใช่สี่ล้อ full time ครับ
อ๋อครับสามารถปรับเปลี่ยนได้
ครับส่วนหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็กล้องมองถอยครับ
โอ้โหเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ
ครับ ในส่วนของเบาะคันนี้เราก็ปรับหุ้มใหม่เป็นวัสดุผ้าพิเศษนุ่มนวลนะครับ
สวยงามสวยงาม
ไม่ร้อนระบายอากาศได้ดี
อืม
นะครับ
ที่เห็นข้างบนเป็นโช้คอัพข้างบนนี่
ตัวนี้จะสามารถเปิดได้ เดี๋ยวเราไปดูตอนข้างบน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงครับ
โอเคครับ
โอเคครับ อันนี้ภายนอกหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูตามไปดูข้างในกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูตามมาดูข้างบนกัน
ข้างบนนี่ดูกว้างขวางเลยนะครับ
ข้างบนเนี่ยดูมันจะกว้างนะครับ ตัวเนี้ย อ่า รถคันนี้อ่าอย่างมันเป็นที่นอนสามารถนอนได้สี่คน โดย ข้างบนเนี่ยนะครับ คนที่มีความสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย นอนได้สบายๆนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่านอนในแนวนี้นอนในแนวนี้นะครับ อันนี้คือที่หนูหัวที่นอนข้างบน
อืม
ดูโปร่งโล่งสบายใช่ไหมครับไม่อึดอัดเพราะว่ามันมีสกายวิวเปิดได้
ครับ มีแสง
แล้วในชุดของสกายวิวเองก็จะมีม่าน อ่ามีใช่จะมีม่าน
อ๋อกา เวลาแสงสว่าง
อ่าจะมี
พระจันทร์เต็มดวงก็จะมีม่านให้
จะมีม่านมี ใช่ถูกต้องมีม่านมีมุ้งลวดให้เช่นกันครับ นี่ฮะ
โอ้โหสะดวกมากเลยครับ
ครับ
กันแมลงและมีความเป็นส่วนตัว
อ่าก็คือจะพร้อมสำหรับอุปกรณ์ตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ แล้วนี่เวลาจะนอนก็มีม่าน สามารถปิด
ถูกต้องใช่ป้องกันไม่ให้แสงเข้าตาแสงแยงตาแล้วสมมุติจะนอนแล้วก็สามารถปิดม่านได้
กั้นเป็นส่วนๆได้เลยใช่ไหมครับ อืม
อ่า โอเคในส่วนของเบาะที่นอนข้างล่างนะครับ ที่นอนข้างล่างตรงนี้ก็คือสามารถปรับ รูปแบบการนอนได้เช่นเดียวกันนะครับการปรับรูปแบบการนอนสมมุติว่าตรงนี้ เราทำเป็นโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะทานข้าวคราวนี้
ครับ ครับ
เราจะนอนแล้วก็สามารถ ปรับเบาะตัวนี้เบาะตัวหลังเนี่ยนะครับจะเป็นเป็นระบบไฟฟ้า
อ๋อ
อ่าระบบไฟฟ้าก็คือสามารถเลื่อนได้ถอยหลังเพื่อเพิ่มความยาวของตัวที่นอนนะครับสำหรับคนที่มีความสูงอ่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสามารถนอนในแนวนี้ได้นะครับ
อ๋อ จะมีมอเตอร์ control
โดย ใช่จะมีคอนอ่าเป็นมอเตอร์ระบบไฟฟ้าเป็นตัวเลื่อนเข้าออกปรับเพื่อปรับความยาวของเตียงนะครับแล้วก็โต๊ะที่เป็นโต๊ะเมื่อกี้โต๊ะทำงานตรงนี้นะครับ
ครับ
เราพับนะครับแล้วก็ปลดล็อก นำไปขาไปเกี่ยวไว้ข้างล่างอ่านำขาไปเกี่ยวข้างล่าง
อืม
โต๊ะตัวนี้ก็จะกลายเป็นฐานของเตียงไปด้วยในตัว
อ่าเรามีล็อกให้ด้วย
ใช่จะมีล็อกให้ครับแล้วก็เราก็ดึงเบาะชุดนี้มาฟึบ ทำอย่างง่ายได้อ่านี่ครับ อ่า โอเคอันนี้อันนี้ได้หนึ่งที่นอนนะครับสมมุติเราจะนอนที่เดียวนอนในแนวนี้ได้เลยนะครับส่วนกรณีถ้าเราจะนอนเป็นสองที่
โอ้ ครับ อ่าก็นี่จากปูเสร็จแล้วนี่กว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวความยาวประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กว้างประมาณประมาณหนึ่งเมตรครับประมาณหนึ่งเมตรใช่นอนสบาย
อ๋อ สบายมากเลยนอนคนเดียวสบายมาก
สมมุติถ้าเราจะนอนคนเดียวนอนในแนวนี้ได้เลยสมมติจะนอนคนเดียวตรงนี้ก็เว้นเป็นทางขึ้นเดินผ่านนะคนที่นอนข้างบนสามารถเดินเข้าห้องน้ำทางนี้ได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับส่วนกรณีถ้าเกิดว่าสองคนจะต้องปรับนอนในแนวนี้นะครับโดยยกแผ่นตัวนี้อ่าขึ้นมา
ครับ โอ้ง่ายไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาหาไม้หาอะไรเลยยกแผ่นเข้ามาได้สะดวกมาก
อ่า ใช่ครับ อ่าไม่ต้องครับ แล้วก็ดึงเบาะชุดนี้มาปุ๊บ อ่าเป็นที่นอนสำหรับนอนได้สี่คน
ครับ
ครับ ความลึกตัวนี้นะครับนอนในแนวนี้ก็ความยาวก็ประมาณเมตรคนที่ส่วนสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบห้านอนได้เช่นกันได้สองที่นะครับความกว้างนี้ก็ประมาณเมตรเกือบเมตรห้าสิบ
ก็เด็กๆได้
นะครับ อ่าใช่ผู้ใหญ่ได้เลยครับไซส์พี่ไซส์ผมเนี่ยจริงๆนอนได้อันนี้เคยลองนอนอยู่แล้วถ้าลูกค้าเคยดูหลายๆคลิปของผมเนี่ยก็คือจริงนอนได้จริงนะครับโอเคครับเดี๋ยว
สบายๆอืม
หลังจากที่เราปูที่นอนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บที่นอนกันนะครับวิธีการเก็บก็ง่ายๆนะครับอ่า จัดเบาะที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับกลับไปไว้ที่เดิมนะครับ
อืมสะดวกมากเลยครับ
สไลด์ตัวนี้กลับไปปุ๊บอ่าปิดมาปิด ข้างล่างปิดตัวล็อกข้างล่าง อ่าแค่นี้ครับ
อืม
ตัวนี้ก็ดึงกลับย้อนกลับไปที่เดิม อ่า
โอ้สะดวกมากจริงๆ อันนี้เราก็ยกขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่าก็ย้อน <coughs> เอากลับมาเป็นโต๊ะทำงานเหมือนเดิม
อ๋อข้างล่าง
ครับ อ่าแล้วก็ปลดล็อก
ขาสามารถพับได้
ใช่พับได้
ปลดล็อกได้
โต๊ะตัวนี้เมื่อกี้มันก็จะเป็นฐานเตียงนะครับ ส่วนตัวนี้เลื่อนกลับ
อ๋อเรามีมอเตอร์
ใช่
เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเลื่อนกลับมา
ครับ
อันนี้ก็นั่งคุยกันสบายแล้ว
ถูกต้อง
ไม่ห่างกันละ
อ่านั่งสบายนั่งทำงานได้เลยครับคราวนี้
อืมนั่งทำงานฝนตกก็ทานข้าว
อืม ใช่นั่งทำงานฝนนั่งทานข้าวหรืออะไรบนนี้มีกิจกรรมมีโน้ตบุ๊กวางหรือว่าจะมีปรินเตอร์วางก็บนเบาะอะไรตรงนี้สามารถทำงานได้ นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของรถบ้านประมาณนี้ รายการอย่างอื่นก็จะเป็น แผง ควบคุมวงจร ไฟต่างๆนะครับ
ครับ
เช่นอุปกรณ์ที่เราปรับ เก้าอี้เมื่อกี้นะครับแล้วก็แผงบอกปริมาณ
อ๋อ
น้ำดีน้ำเสียนะครับ
อ๋อมีมิเตอร์บอก
ปริมาณแบตเตอรี่ที่อยู่เก็บประจุอยู่มีปริมาณแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เปิดไฟต่างๆแล้วก็เบรกเกอร์ต่างๆนะครับอันนี้คือ
อ๋อ
อุปกรณ์ของของในตัวรถคันนี้นะครับ
เราแยกส่วนไปเลยนะครับโอ้เพื่อความปลอดภัยอย่างนี้
ใช่ครับอ่าก็จะมีบอกไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ วี ดี ซี อ่าสิบสองโวลต์ วี ดี ซี อะไรประมาณนี้ อ่าก็จะมีอุปกรณ์บอกไว้ประมาณนี้
อ๋อ และที่เห็นนี่เราเป็น accessory หรือเป็น option ครับ
ตัวนี้เป็น รายการอุปกรณ์มาตรฐานครับ
อืม
ทีวี
ครับ
ไมโครเวฟ
ครับ
ตู้เย็นนะครับตู้เย็นขนาด แปดสิบลิตรให้นะครับก็คืออุปกรณ์ครบแล้วก็มีอีกอย่างที่มันอยู่ข้างใต้ เป็นลำโพงบลูทูธของ
อืม
บี แอนด์ โอ
อ๋อเหรอครับมีแถมให้ด้วย
ใช่อันนี้ อันนี้คือเราให้ด้วย
อ่า
อ่าในราคานี้ในราคาสองล้านสามนะครับเรามีให้ลูกค้าพร้อมหมดทุกอย่างนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยและสั่งจองกับทีมงานขายของเราได้นะครับ
อ๋อ
โอเค
อ่าข้างหลังนี่เห็นเป็นเหมือนครัวน้อย
อ่ะ อ่าข้างหลัง เป็นตรงนี้ก็คือชุดแอร์ตามที่เรา present กันมาแอร์ของ carryboy เนี่ยนะครับจะใช้เป็นแอร์ระบบคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้านะครับชุดคอยเย็นคอยร้อนแล้วก็คอมเพรสเซอร์จะอยู่ช่วงข้างหลังของตัวรถทั้งหมดโดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์โดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นจะแยกอิสระกันนะครับแล้วก็จะมีชุด
ๆอืม อื ม
ถัดลงมาก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้านะครับ
โอ้โหสะดวกมากเลย
ใช่ก็เราก็จัดเป็นฟังก์ชันให้ลูกค้าเลือกถ้าลูกค้าที่ดูรีวิวอ่าก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า
อ่า
อ่านะครับตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่รีดแล้วก็แขวนแต่ของคันนี้อ่าผมดีไซน์ออกมาให้มันเป็นเคาน์เตอร์ยาวเพื่อที่จะเราบางทีเราวางเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องชงกาแฟอะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถที่ทำงานตรงนี้ได้หรือว่าเตรียมชงกาแฟกาแฟอะไรพวกนี้ต่างๆแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น
ครับ
ที่เก็บของให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ชั้นวางรองเท้า
อ่าสะดวกเลย
อ่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้างใต้ ซิงค์ล้างหน้าก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบผสม
โอ้โห
ซึ่งก็จะเป็นระบบ
เยี่ยมยอดเลย
ไฟสิบสอง โวลต์เช่นกันนะครับแล้วก็เก็บอุปกรณ์จานชามช้อนอะไรพวกนี้
แล้วก็ที่สำคัญคือ maintenance ง่ายด้วย
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ
การดูแล และตัวนี้เวลาควบคุมด้วยระบบไฟนี่เราควบคุมยังไงครับ
อันนี้คือในส่วนของอ่าตัวการปิดเปิดแอร์ก็คือปิดเปิดก็เป็นปุ่มสวิตช์ธรรมดาอันนี้คือปุ่มปิดเปิดแล้วก็เร่งพัดลมปรับความเย็นนะครับ
อ๋อใช้สะดวก
แล้วก็ อ่าปรับเสียงขณะเรานอนสมมุติเราเปิดแอร์เสียงดังไปก็สามารถหรี่เสียงให้มันเบาได้ อ่าแค่นี้เองในส่วนของอ่าตัวบันไดเองเมื่อเราขึ้นมาอยู่ด้านบนก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดบันไดจากด้านบนโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือไปอยู่ข้างนอกไว้
อืม
ข้างนอก ครับ
ค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับ
อ่า ครับผม
อืม อ๋อบันไดก็จะเลื่อนออก
ใช่ครับ ก็คือขึ้นลงมีสวิตช์ทั้งด้านนอกแล้วก็ในรถในตัวรถ
อ่า วัสดุพื้นผิวต่างๆที่เราทำนี้เป็นลักษณะอะไรครับ
ครับตัว ตัวตู้โดยโครงสร้างหลักของ carryboy เราเนี่ยผนังจะเป็นโครงสร้างแบบแซนด์วิชพาเนลนะครับซึ่งเป็นผนังที่เราผลิตตัวรถบรรทุกสินค้าอยู่แล้วอย่างรถบ้านเองนี่คือหนึ่งลายผลิตของบริษัทเราแค่นั้นเองปกติงานปกติงานหลักเราเนี่ยจะเป็นรถผลิตทำเป็นตู้บรรทุกสินค้าโดยที่เราหยิบตู้ผนังตู้ตัวนี้ลูกค้าบางคนกลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงตู้ตัวนี้ปกติเราใช้เป็นตู้ที่สำหรับทำเป็นตู้รถบรรทุกสินค้าเพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงเราแค่หยิบผนังที่เรามี มาประกอบขึ้นมาเป็นรถบ้าน แล้วก็ carryboy เรามีความรู้ความชำนาญเรื่องของไฟเบอร์กลาสอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การปั้นหัวการตกแต่งอะไรต่างๆ อันนี้คือเป็นการผสมผสานระหว่างชิ้นงานที่เรามีอยู่กับความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันก็เลยออกมาเป็นรถบ้าน ส่วนวัสดุภายในก็ติดวอลเปเปอร์แล้วก็ อุปกรณ์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้ปิดด้วยลามิเนต
กับผิว
เพราะฉะนั้น
ลามิเนต
จะป้องกันเรื่อง น้ำอะไรพวกนี้สามารถโดนน้ำได้ตามปกติเลยครับ เวลาอาบน้ำ
โอ้โหระบบไฟนี่ค่อนข้างดูสวยงามมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่แยงตาด้วย
อ่า
อันนี้เราทำใช้ไฟเป็น แอล อี ดี เหรอครับ
ใช่ใช้ไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับก็จะทำให้ไฟก็ประหยัดตามไปด้วย
โอ้ ที่หัวนอนก็มีให้เวลาอ่านหนังสือใช่ไหมครับโอ้โหเรียกว่าอำนวยความสะดวกทุกทางเลยนะครับ
ใช่ครับ อือฮึใช่ครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ สามารถชาร์จแบตได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วไฟนี่ก็เก็บดูสวยงามนะครับเป็นสะท้อนแบบ
อ่าครับผม ก็เป็นเป็นงาน
ดูคลาสสิก
เป็นงานดีไซน์ที่แบบอ่าออกมาก็จะมองว่าบางทีดีไซน์อาจจะไม่มีอะไรตัดกันนิดหน่อย เหมือนเป็น บ้านตามที่เป็นรีสอร์ทอะไรพวกเนี้ยอ่าจะเป็นสไตล์อย่างนั้น
อ่าสไตล์ฝรั่งนิดๆนะครับ
ใช่ อะไรประมาณนั้นครับ
เอาละครับส่วนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องน้ำกัน
ครับ โอเคครับ เรามาดูห้องน้ำกัน
โอ้กว้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ครับ ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้แล้วก็สามารถ เปิดระบายอากาศได้
อ๋อดูดเข้าดูดออกได้ด้วย
อ่ามีพัดลมดูดเข้าอ่าแล้วก็เป่าลง อ่าแล้วก็ดูดออกนะครับอ่า
อืม
แล้วก็ ปิดเปิดเวลาเราอาบน้ำก็จะเป็นระบายอากาศได้นะครับ สามารถมีตัวปิดเปิดโดยใช้การหมุน
อืม
ภายในก็จะมีตัว shower สำหรับอาบน้ำนะครับ มีสายชำระ
อืม
อ่ากระจก
และมาที่สำคัญล่ะ
ก็โถชักโครกนะครับ
ก็คือ โถสุขภัณฑ์นะครับโอ้
เราใช้เป็นของโดเมติก
อืม เรียกว่า ใช้ของดีหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
บริเวณพื้นนี่ก็สามารถที่จะ
อ่ากันลื่นได้
กันลื่นได้
ใช่ครับ ก็จะมีรูระบายน้ำทิ้ง น้ำตัวนี้เวลาเราอาบก็จะมีถังเก็บอยู่ข้างล่างเนี่ยแปดสิบลิตรครับ น้ำเสีย
อื ม อันนี้ก็คือสะดวก
ครับ
สามารถหมุนได้
หมุนได้ครับ
ตามขนาดของคน
ใช่
ใช่ไหมครับ คนร่างกายอ่าอ้วนกันสามารถทางนี้ได้
อ่า สามารถหมุนได้ ใช่ หมุนทิศปรับทิศทางได้ครับ
อ่าเอาที่สะดวกเลยได้เลยนะครับ
ครับผม อ่า โอเคครับ เนี่ยก็คือฟังก์ชันทั้งหมดในรถคันนี้ ในราคา ที่ สองล้านสามแสนบาทนะครับ อ่า รวมอุปกรณ์ทุกอย่างตามที่เราเห็นนี้แล้วนะครับ พบกันได้กับโปรโมชั่นและราคาพิเศษนี้ในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบ ที่เมืองทองธานี Challenger สาม Booth carryboy นะครับ อ่า เหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันนะครับ งานจะหมดวันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เป็นวันสุดท้ายนะครับ พบกันที่นี่ สามารถลูกค้าสามารถสั่งจองแล้วก็มีรถพร้อมใช้ได้เลยครับ